วันนี้นะคะให้นับว่ามี rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากี่อัน โอ้ อันนี้ก็ 1 แล้วอันเล็กนี่ล่ะคะ 2 3
pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย usborne A Puzzle Day หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นเรื่องราว mission 366 mission ค่ะ ให้เด็กๆนะคะทำวันละ1 mission 1 กิจกรรมนะคะ หนังสือออกแบบมาให้เป็นหนังสือที่ฉีกได้ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย หนังสือนะคะก็สามารถที่จะฉีกออกมาในแต่ละหน้าได้นะคะ เป็นหนังสือที่ออกแบบมาให้ทำไปวันละ 1 หน้าค่ะ พิงว่าหนังสือเล่มนี้ก็เด็กๆทำได้ตั้งแต่อนุบาล 3 นะคะ แต่ว่าอาจจะได้ทำได้ไม่ทุกกิจกรรมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยทำไปกับเด็กๆนะคะ หรือว่าจะพกพาค่ะไปนอกสถานที่อ๋อ ตรงนี้นะคะก็ให้จับคู่เงาค่ะ ตัวอักษรหรือว่าตัวการ์ตูนของเขานะคะ ก็มีความน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะให้นับว่ามี rectangle หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ากี่อัน โอ้ อันนี้ก็ 1 แล้วอันเล็กนี่ล่ะคะ 2 3 นะคะ เป็นปัญหาชาวด้วย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะตอบไม่ได้เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาจะมีเฉลย ให้ทำ word search นะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะว่าสมมติว่าแอปเปิลเต็มผล แล้วกัดไป 1 คำ กัดไป 2 คำนะคะ ให้เขียน word order ลงไป จนสุดท้ายแล้วเหลือแอปเปิลแบบนี้นะคะ ก็คือกัดไปแล้วทั้งหมดกี่คำค่ะ ให้เรียงลำดับว่ากัดอันไหนก่อนอันไหนหลังนะคะ อันนี้ให้สังเกตค่ะว่า pattern สีอันนี้นะคะ อยู่ที่ไหนลายตามากๆเลย ถ้าทำแบบวันละ 2 หน้านะคะ ก็ต้องใช้เวลา 6 เดือนค่ะ ถึงจะจบนะคะเนี่ย โอ้ อันนี้ two boats belong are show above but hidden in fog can you name it อย่างเรือนี้นะคะ เขาบอกว่าเรือ2ลำนี้เนี่ยอยู่ในเงาค่ะ อยู่ในหมอกนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าเรือลำที่1กับลำที่2เนี่ยเขาชื่ออะไร ให้เด็กๆสังเกตแล้วก็เขียนชื่อลงไปได้ค่ะ เขาบอกว่ามีอัลฟาเบต4ตัวนะคะ ที่จัมออกมาจากต้นไม้ค่ะ แล้วก็เขาก็มาเรียงใหม่นะคะ ว่าก็คือเป็นตัวตัวหนึ่งค่ะ ให้เด็กๆมาเรียงนะคะ อันนี้ก็อาจจะต้องเหมาะกับเด็กประถมนิดนึงว่าตัวนั้นคืออะไรนะคะ เยอะมากๆค่ะ มีการอ่านเวลาด้วย ฝึกสังเกตเยอะมากๆเลยนะคะ Word search เต็มเล่มเลยค่ะ หนังสือภาพสีทุกหน้านะคะ น่าเล่นมากๆเลยค่ะ มี crossword ด้วย Fill the fruit name โอ้ อันนี้ก็น่าเล่นนะคะ ผึ้ง How many bugs bee and butterfly โอ้ ให้นับเลขค่ะ ให้เล่นแทนแกรมนะคะ ให้หา pattern นี้ค่ะว่ามันอยู่ตรงไหน และข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเฉลยตั้งแต่อันที่ 1 เลยค่ะ
ฝากกด like กด share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ